Do your master's bidding.
วู้ lakoi Play สวัสดีครับทุกคน และนี่คือรีวิว ไอ ดี ตอนที่ แปดสิบห้า นะครับ ผมอยู่กับ ไอ ดี ของคุณไดโจบินะในโซนใหม่เอ็นคาโนมิยะนะครับ มาให้ทุกคนดูวิวที่สวยงามมากๆนะครับ ใครที่ยังไม่ได้มาโซนนี้เนี่ยจะได้เห็นเบื้องต้นกันก่อนนะ ไอยอดเสานั่นน่ะสวยมากนะครับ แล้วเราสามารถเปลี่ยนเวลาได้ด้วยนะครับ เห็นมันสว่างๆอย่างนั้นใช่ไหม ถ้าเราไปคุยกับไอ้แท่นเนี่ย มันเปลี่ยนเวลาเป็นกลางคืนทันทีนะ แล้วเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้ตลอดนะ ผมอย่างชอบเลยนะ โอเคก็ว่าไปนะ แค่เมาส์มอยเรื่องเสาเสาแสงเฉยๆ อ่ะ มาเข้าเรื่องกันดีกว่าสำหรับรีวิว ไอ ดี นะ ก่อนอื่นเนี่ยก็ฝากทุกคน Subscribe ช่อง lakoi Play เอาไว้ด้วยนะครับ ในแผ่นนี้เนี่ยก็มีคอนเทนต์มันๆแน่นอนนะครับผม และก็ฝากผู้สนับสนุนของช่อง lakoi ไว้ด้วยนะครับ ไปพบกันเลยครับ ขอแนะนำ Richman Shop ร้านเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เติมผ่าน ไลน์ at Richman Shop ที่ คิว อาร์ Code บนจอได้เลย หรือสามารถเติมที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท richman shop ดอท คอม เลือกล็อกอินผ่าน ไลน์ Facebook หรือ Gmail ก็ได้ตามแต่สะดวก และกดที่เกม Genshin กรอก ยู ไอ ดี ชื่อตัวละครและเซิร์ฟเวอร์ เลือกแพ็คที่ต้องการ สแกนจ่ายเงินปุ๊บแป๊บเดียวได้รับคริสตัลตามที่ต้องการเข้า ไอ ดี ทันที มีทั้งพรพระจันทร์และแพ็คสุดคุ้มมากมายเลยนะครับ โอเค กลับมาดูกันนะ ไอ ดี นี้เนี่ย เอ อาร์ ห้าสิบเจ็ด นะครับ แล้วก็โอ้โหดูจากเลข ไอ ดี เนี่ยน่าจะเล่นมาตั้งแต่เปิดเกมเลย ปัญหาก็คือไม่เคยเล่นอบิสจบดาวครบเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ว่าจะดันให้สุดได้ยังไงบ้างนะครับ ว่าผมจะเจออะไรที่ดันได้หรือเปล่านั่นแหละปัญหา โอเค ตัวห้าดาวก็มีประปรายนะครับ ก็กลางๆนะไม่ได้มีเยอะแต่ก็ไม่ถือว่าน้อย แล้วก็อาวุธ อืม อาวุธเยอะเหมือนกันนะเนี่ย มีหกเจดอยู่ที่ Shenhe ด้วยอ่ะ ว้าว มีดาบวูฟที่ชงหยุนนะ ไรเดนกับฮูเต๋าสองตัวนี้เนี่ยดูจะเป็นแคนดิเดตที่ดีที่สุดสำหรับตี้ในการที่จะแบกลงอบิสแต่ว่าอาจจะแย่งซิงชิวกัน เดี๋ยวลองจัดดูอีกที ยูล่านะครับ ถือดาบประจำตัวอยู่ด้วยนะครับ อาจจะเป็นยูล่าไรเดนตี้หนึ่งแล้วก็ฮูเต๋าตี้หนึ่งเป็นไปได้อยู่นะครับ ทีนี้มาเจาะลึกกันหน่อย เอ่อ ตี้ปัจจุบันที่เล่นอยู่อะไรบ้างเนี่ย
Only the
ตี้นี้เนี่ยผมว่าไม่แย่นะ แต่ว่าตี้นี้เนี่ยผมค่อนข้างมั่นใจว่าถ้ามีคาซึฮะนะ ถ้ามีนะ เปลี่ยน Shenhe เป็นคาซึฮะตี้นี้แรงกว่า เพราะว่า Shenhe เนี่ยมัน buff คือด้วยความที่ Shenhe มันมัน buff เพื่อนเป็นจำนวนครั้งอะนะ แล้วก็ ulti มัน buff damage น้ำแข็งใช่ไหม ulti มันก็เหมือนเจ้าๆกับคาซึฮะนั่นแหละ คาซึฮะ buff แรงกว่านะ แต่ทีนี้ skill E มันอะถ้าเกิดมีตัวน้ำแข็งที่เป็นตัว damage ในตี้ไม่เยอะ ก็ไม่คุ้มนะครับ อย่างดิโอน่าเนี่ยตัวน้ำแข็งก็จริง แต่แทบไม่ได้ประโยชน์จาก skill E Shenhe เลย คือถ้าจะเล่น Shenhe เนี่ยต้องมีอายากะหนึ่งอ่าไม่ใช่อายากะ เอาใหม่ มี Shenhe หนึ่งใช่ไหม แล้วมีตัว damage จัดๆน้ำแข็งที่แบบจัด artifact เต็มสองตัวขั้นต่ำแบบอายากะ การยูโรซาเลียอย่างเงี้ยสองในสามเนี่ย แล้วก็ตัวน้ำตัวสุดท้ายตัวตัวหนึ่งซึ่งตัวที่แบบดีที่สุดผมคิดว่าคือโคโคมิ เพราะว่า มันทำ freeze ได้และเป็นตัวเดียวที่ heal ได้ ถ้าเป็นตัวอื่นเนี่ยก็จะขาดการ heal ทันทีแล้วก็ไม่มีโล่ด้วย ดิโอนากับ Shenhe ไม่ค่อยเหมาะกับกับกันและกันเท่าไหร่ เพราะว่า มันทำ damage กันและกัน drop ไปทั้งคู่เลยอะคือดิโอนาก็เบาอยู่แล้วถูกไหมปกติถ้ามีดิโอนาเนี่ยที่เหลือต้องเป็น damage หมดเลย Shenhe เนี่ยคล้ายๆกันมันออกแนวเดียวกันแต่ Shenhe heal ไม่ได้เปิดโล่ไม่ได้เป็นตัว buff เพื่อนให้แรงขึ้น ประมาณนั้นนะครับสำหรับผมนะสำหรับผมส่วนตัวมันเลยไม่ค่อย sync กันเท่าไหร่นะ ยกเว้นเล่นน้ำแข็งสี่ไปเลยเนี่ยอาจจะได้แต่ว่าก็จะเสีย crit rate ที่ได้จากการทำแช่แข็งไป ก็ไม่ค่อยคุ้มนะครับ ประมาณนี้ถามว่าตี้นี้เล่นได้ไหมเล่นได้นะตี้ตี้นี้ไม่แย่นะตี้ตี้ที่เห็นอยู่เนี่ยเป็นตี้เบื้องต้นที่ดีนะเพราะมีโมนาทำ freeze เดียวนาเปิดโล่ heal Shenhe ก็เหมือนตัว buff นั่นแหละ แต่ผมพูดถึงคนที่มีคาซึฮะผมคิดว่าสล็อตเนี่ยเป็นคาซึฮะผมคิดว่าแบบเล่นง่ายกว่าและแรงกว่าด้วยนะครับ อย่าลืมว่า burst อายากะเนี่ย เวลาคาซึฮะมัน buff อะ อยู่ตลอด burst จนจบเลยนะแบบสองหมื่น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 จนจบนะ แต่ถ้า Shenhe เนี่ยโอเคมันได้ buff ulti ก็จริงแต่ว่าไอ้ buff skill E มันอยู่แค่แบบ ถ้าโดนมอนทั้งสองตัวอยู่แค่สักสามฮิตแรกก็หมดแล้วอะไรเงี้ยนะครับ ประมาณนั้นประมาณนั้น เอ่อ มีอ่ามีตี้ National อยู่แล้วนะครับ มีตี้จงหลีอยู่แล้วด้วยอ่ะตรงนี้ไม่ใส่พี่โดเหรออ๋อไม่มีพี่โดนะครับ อ่ะ มาดูตัวกัน อายากะใส่ดาบดำขัดห้านะครับ คือจริงดาบดำขัดห้าเนี่ยโหดนะแต่ว่า อัตราส่วนดีมากนะครับอายากะตัวนี้ไม่ต้องเปลี่ยนแล้วนะ Energy Recharge แอบดูเยอะใช้ได้ด้วยนะเมื่อกี้ผมเห็น Energy Recharge หนึ่งร้อยหกสิบกว่านะ ไม่รู้ใส่นาฬิกา Energy Recharge หรือเปล่า นั่นไงผมเดาถูกอีกแล้ว อันเนี้ยผมผมไม่ชัวร์มันจะคุ้มค่าแค่ไหนกับ Attack ที่เสียไปนะส่วนตัวเนี่ยอายากะเนี่ยรีพลังงาน ไม่ได้ช้าขนาดนั้นอยู่แล้วแล้วปกติเราเล่นตี้อายากะเนี่ยเราเล่นตัวน้ำแข็งอย่างน้อยสองตัวอยู่แล้ว ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่อง Energy นะครับ อันนี้ผมต้องบอกว่าผมไม่ชัวร์นะแต่ถ้าแต่ถ้าเป็นผมผมเลือกใส่ Attack เปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะนี่มันเสีย Attack ไปเยอะอยู่อะ แล้วดาบดำเนี่ย Attack ไม่ได้เยอะเลย ถ้าเป็นดาบบวก Attack ก็ว่าไปอย่างอะไรเงี้ยนะครับ ลองดูนะเบื้องต้น เบื้องต้นผมอยากให้ลองเปลี่ยนนาฬิกาดูเพราะยังไงถ้าเล่นตี้สามน้ำแข็งอะ พลังงานมันล้นอยู่แล้วนะครับนี่ไงมีอันดีๆอยู่แล้วอาจจะอ๋อนี่คือทดลองเฉยๆป่ะเนี่ยใช่ไหม อันนี้ดีมากเลยนะมีสองอันเนี่ยทดลองได้เลยแล้วชอบอันไหนชอบอันไหนก็ใช้อันนั้นนะครับ ถ้าเปลี่ยนมาเป็น Attack เนี่ย Attack เพิ่มเป็นพันแปด Energy Recharge เหลือร้อยสิบหก crit rate เหลือสี่สิบไม่เป็นไรนะสี่สิบก็โอเคนะอายากะ ไอ ดี ผมอะประมาณนั้นแหละ ก็ลองดูผมคิดว่าผมคิดว่าความดีของนาฬิกาอันเมื่อกี้คืออาจจะเล่นอายากะแบบโซโล่ได้อะแบบไปเล่น combo กับ xiangling อะไรเงี้ยนะ อ่าโอเคอายากะไม่มีปัญหานะครับ ปั้นง่ายอยู่แล้วตัวนี้อายากะเป็นตัวที่ผมแทบไม่เคยต้องเปลี่ยน artifact เลยมันมันเล่นได้หมดเลยอ่ะ อ่ามาดูกัน Shenhe ปั้นยังไงไอดีนี้ Attack สามพันหนึ่งโห หกเจ็ดแบบจัดเต็มมากเลยอะ Shenhe ถือหกเจ็ด จริงๆมันถือหกอะไรก็ได้นะตัวเนี้ยใช่ไหม ถือฟาวเนียสยังได้เลย Energy Recharge ร้อยห้าสาม Artifact เป็น Attack เปอร์เซ็นต์ Attack แล้วก็ Attack แล้วก็ Attack ใช่ไหม <laughs> ผมว่า Shenhe เห็นแต่คนปั้นแบบนี้นะ ใส่ Attack ทั้งตัวเลยนะ ผมชอบนะ ผมชอบนะ ผมว่าได้แหละ ผมว่าเล่นได้แล้วแหละอย่างเงี้ย หอกเนี่ย ถ้าได้อาวุธเหลือก็อัพให้เก้าสิบเลยก็ได้ แต่ว่า ผมจะไม่ซนแล้วกันนะ เออ ผมจะไม่ซนแล้วกัน <laughs> โอเค อ่ะ ไปต่อ โมนาเวลเก้าสิบ ถือเฟวเนียสโคเด็ก อันนี้ไม่แน่ใจทำไมโมนาไม่ถือวิสิต ผมว่าวิสิตแรงกว่านะ นาฬิกาอะไรเนี่ย นาฬิกา Energy โอ้ Energy ล้นไปปะเนี่ย อันนี้ผมว่าล้นไปหน่อย ผม ผม ผมคิดว่าถือวิสิตน่าจะดีกว่า ถ้าจะเอาความแรงนะ แต่ถามว่าถืออันนี้ได้ไหมก็ไม่มีปัญหา โมนาเนี่ยถืออันนี้ยังได้เลยนะ Thrilling Tale อันนี้เนี่ย buff Attack ให้เพื่อนนะครับ ตัวต่อไปที่เปลี่ยนเข้ามานะครับ ยังเล่นได้เลยนะ เอาจริงไม่ได้ซีเรียสมากเรื่องอาวุธอยู่แล้วนะครับ artifact ก็ถูกเซตแล้วนะ ไม่ค่อยเห็น ไอ ดี ไหนปั้นโมนาเก้าสิบทับเก้าสิบนะ ไอ ดี นี้ใช้ได้เลย good job เลย ดิโอนา Sacrificial ขัดห้าโอ้โหดิโอนาโคตร full เป็นดิโอนาที่ full ที่สุดตัวหนึ่งที่เคยเห็นมาดิโอนาเวลเก้าสิบด้วยอ่ะ มัน full มากครับทุกคน <laughs> โอ้สุดยอดเลย จงหลีใส่เซต เอช พี เออนี่คล้ายๆ ไอ ดี ผมเลือด ห้าหมื่นสี่พัน เท่ากันเลย เวนติ เวนติเก้าสิบ โอเค จีนก็เก้าสิบ เลเวลเยอะจังตัวละคร ไอ ดี นี้เก้าสิบทุกตัวเลย ยูล่าดาบประจำตัว artifact เต็ม crit rate อาจจะเพิ่มได้อีกหน่อยหนึ่งหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ว่า ผมเห็น artifact แล้วผมก็ไม่อยาก ปรับแล้ว เฮ้ย ปรับได้นี่ว่าใส่ขนนกนอกเซตอยู่ เนี่ยใส่ขนนกแบบไม่ค่อยดีนอกเซต โอ้โห น่าเสียดายมาก ผมสลับให้นะครับ ผมค่อนข้างมั่นใจว่ามันต้องมีอันที่ดีกว่านั้นอะเนี่ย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 เอาของน้องคลีมาแยกเนี่ย ยูล่าเก่งขึ้นทันทีเลย ผมว่าน้องคลีคงไม่ได้เล่นแล้วมั้ง แต่ artifact เต็มอยู่เลยนะ นี่แหละ การสลับ artifact มีประโยชน์จังหวะแบบนี้แหละครับ เห็นยูล่าตัวนี้ไหม เห็นขนนกที่ดูหน้าอ่อนแอบอบบางนี่ไหม แต่ผมไม่แน่ใจว่าเขาใส่เพื่อเอา Energy Recharge หรือเปล่า เออว่ะเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนเขา Energy Recharge เขาหาย เฮ้ย อันนี้ Energy Recharge สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ได้ Crit Damage สิบสาม Attack เก้า เออ ต้องหาอันที่มี Energy Recharge กับ Crit Rate สินะ มันจะไม่มีเชียวเหรอ ไอ ดี แบบเนี้ย เออ อ๋อ นี่ไง อันนี้ อันนี้กำลังลองอัพอยู่ Energy Recharge กับ Crit Rate โอ้ หายากกว่าที่คิดนะเนี่ย โอ้ต้องแย่งไรเดนมาเลยเหรออย่าเลย อ่ะไม่เป็นไรผมผมยังไม่เปลี่ยนแล้วกัน <laughs> ผมไม่แน่ใจว่า เจ้าของไอดีอยากจะได้ Energy Recharge เยอะขนาดนี้ถึงใส่มาหรือเปล่า แต่ผมให้เป็น choice ให้เป็นตัวเลือกว่า ดึงของน้องคลีมาได้นะ crit rate จะเพิ่มขึ้นอีกเยอะเลยนะ แถมได้อย่างอื่นด้วยนะ แค่นั้นแหละนะครับ ไรเดนนะฮะ ไรเดนก็อาวุธประจำตัวไม่มีปัญหานะครับ no problem at all นะครับ ซี หนึ่ง ไว้ทำไม crit damage ล้นขนาดเนี้ย เฮ้ย crit damage มาจากไหนเยอะแยะวะ เฮ้ย หมวก crit damage วู้ นี่ถ้าใส่หมวก crit rate นี่ทำได้เจ็ดสิบเลยเนี่ยเจ็ดสิบแปดสิบเลยเนี่ย ผมมันตื่นเต้นตาวาวแล้วเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยขอขอเอาหมวก crit rate หน่อยดิ โห ผมขอลองหมวก crit rate หน่อย เอ้ย ขอลองหมวก crit rate ที่มีออฟ crit damage ได้ไหมอะ มีไหมเนี่ย อันนี้ไง อันนี้ก็ได้ อันนี้ก็ได้ ได้หลายอันเลย อันนี้มี Energy Recharge ด้วย Energy Recharge ตัวนี้เท่าไหร่ขอดูก่อน สองเจ็ดสาม โอ้ มันพอดีแล้วอะ อันนี้บวก สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้ ไม่เป็นไร Energy Recharge ชิวๆ ชิวๆ ถ้างั้นไม่ต้อง ไม่ต้อง need ไม่ต้อง need เพิ่มแล้ว มันพอดีแล้ว แย่งตัวไหนมาดีอะ นี่ไง แย่งเวนติมาหุยหมวกเวนติ perfect มากเลย แย่ง ขอแย่งหมวกเวนติได้ไหม แต่อันนี้ก็ได้นะ ผมว่าอันนี้ก็ได้เอาอันนี้ดีกว่า เจ็ดสิบสี่ร้อยเจ็ด ไม่ มันยังไม่จึกซะทีเดียว เจ็ดสิบสี่ร้อยเจ็ด ไม่ ไม่แรงวะ เมื่อกี้แรงกว่าวะ เมื่อกี้อันไหนวะ เมื่อกี้อันนี้ปะ เอ๊ะ ไม่ใช่ อ๋อ เมื่อกี้อันนี้ เมื่อกี้อันนี้ เอ้า แล้วไม่ใส่อันเนี้ย อันนี้แรงกว่าอีก เนี่ย อันนี้ crit rate สิบเจ็ด หมวกนี่เถื่อนมาก crit rate สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ บ้าบอจัด นี่คือลง crit rate ทุกรอบเลยอะ ตีแบบตีบวกลง crit rate ทุกรอบเลยอะ โรคจิตมากเลยหมวกเนี่ย อันเนี้ย อันนี้ผม ผมถึงผมจะบ้า crit rate แต่อันนี้ผมไม่ซื้อนะ ผมว่าอันเนี้ยมัน มันก็ crit damage น้อยไปหน่อยวะ เอ้ย เออ นั่นแหละ มันเจ็ดสิบสี่ร้อยเจ็ดอะ มันคูณกันได้เท่าไหร่วะ ประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย มั้งเนอะ เจ็ดพันห้าร้อย ก็จะเท่ากับประมาณ โอ้ มากกว่า หกสิบ ร้อยยี่สิบ อีก ไม่ได้แย่นะอันเนี้ย ผมอยากรู้ว่าอันไหนแรงกว่า ผมขอคูณก่อน เดี๋ยวนะ ถ้าใส่หมวกนี้อ่ะมาคูณเลขเล่นกัน เจ็ดสิบสี่จุดหก เจ็ดสิบสี่จุดหก คูณ คูณอยู่ไหนอะ คูณ หาคูณไม่เจอ อ่ะเจอละ คูณ หนึ่งร้อยเจ็ดจุดห้า โอ้ได้ แปดพัน เลยนะเนี่ย แปดพันสิบเก้า แปดพันสิบเก้าจุดห้า โอเค คือผมอยากรู้ว่าหมวกไหนแรงกว่าแค่นั้นแหละ จะได้แบบเก็บไว้เป็น case study อ่ะ อันนี้หมวกนี้ ห้าสิบสี่ ร้อยห้าสิบแปด เดี๋ยวเดี๋ยวเอาจุดมาด้วย ห้าสิบสี่จุดสี่ คูณ ร้อยห้าสิบแปดจุดหนึ่ง ห้าสิบสี่จุดสี่ คูณ ร้อยห้าสิบแปดจุดหนึ่ง แปดพันหก อันนี้แรงกว่าจริงๆด้วย อัน อันเดิมมาแรงกว่า อันนี้แรงกว่าโดยเฉลี่ยนะครับ แต่ แต่ไม่นับถ้าเกิดปาดครั้งแรกไม่ติดคีย์ อันนี้ไม่นับนะ แต่อันนี้แรงกว่า เพราะฉะนั้นก็ใส่อันนี้ไปเลยไหม นี่ไง หกสิบเอ็ด ร้อยห้าสิบแปด อันเนี้ยน่าจะแรงสุด แล้วก็ Energy Recharge ก็ไม่ได้แย่ สองหกแปด ก็อยู่ตรง limit พอดี โอเค ผม ผมว่าอันนี้แหละ ผมว่าอันนี้ค่อนข้างโอเคมากเลย และด้วยความที่มันไม่มี Attack เปอร์เซ็นต์เลยอะถ้วยเนี่ยสามารถเปลี่ยนเป็น Attack เปอร์เซ็นต์ได้นะครับ แต่ว่าออฟลองดีมากไม่ต้องเปลี่ยนแหละผมว่าไรเดนโอเคละไรเดนโอเคละ ไม่ต้องเรื่องมากหรอก ถ้าถ้าเกลียนะครับ ธนูยังไม่ได้บวกนะครับ artifact บวกแล้วแต่ทำไมธนูขัดหนึ่งอ๋อ มันมีสองอันนี่เองสลับกันเล่นกับเวนติได้ไม่เป็นไร ฮูเต๋าถือโฮมาชิเมนาวะจัดเต็ม ซี ศูนย์ นะ
Silly chirp, billy chirp,
อ่าสวยงามสวยงาม เจ็ดสิบ ร้อยสิบ กำลังดี
silly.
ผมให้ผ่าน น้องคลีผมข้ามนะ หนิงกวงผมอยากข้ามแต่ขอแอบดูแป๊บ โอเค เซตถูก อาวุธประจำตัวด้วยอ่ะ โอ้ สวยงาม หนิงกวง หนิงกวงสวยงามมากเลย ซิงชิว ดาบขัดห้า artifact เซตโอเค ถูกต้อง crit damage สวยงาม เน็ต
Benny's
สวยงาม xiangling สวยงามว่า xiangling ไอดีนี้สวยงามมากเลยนะ โอ้ไอดีนี้สวยงามหลายตัวเลย โอเค อ่ะ ประมาณนี้สำหรับตัวละคร เท่าที่ดูตัวละครเนี่ยผมไม่มีอะไรที่จะปรับอะไรขนาดนั้นนะ ผมว่าก็จัดดีแล้วนะครับ ผมว่าดูจากเลข ไอ ดี เล่นมานานแหละ จัดเป็นหมดแล้วแหละ ทีนี้เนี่ยถามว่าทำไมยังเคลียร์ Abyss ไม่ได้นะ ผมคิดว่า ไอ ดี เนี้ยมันอยู่แบบ มันอยู่ก้ำกึ่งความยากของ Abyss รอบนี้พอดีอะผมคิดว่าเท่าที่ดู เท่าที่ดูตัวละครนะ ผมคิดว่า Abyss รอบที่แล้วอะอันเนี้ยน่าจะเคลียร์ได้นะ น่าจะเคลียร์เต็มได้เลย ถ้าเป็นรอบก่อนหน้านี้นะ เพราะมันมีตี้ไรเดนเนชั่นแนลลงฝั่งหนึ่งตี้อายากะลงฝั่งหนึ่งมันชิลมากเลย แต่ว่ารอบนี้มันยากขึ้นเยอะเลย เพราะรอบเนี้ย xiangling มันเล่นไม่ได้รอบเนี้ย เพราะอะไร เพราะถ้า คือ Abyss รอบเนี้ยแต่จริงมันจะหมดแล้วแหละ Abyss รอบนี้เหลือไม่กี่วันเอง ก็คือมันจะตัวที่ damage มาตลอดเวลามันจะเล่นง่ายกว่าเยอะเลยแบบอายากะอย่างเงี้ยอายากะที่แบบต่อให้ไม่มี ulti อายากะบางทีมัน dash ตีได้ใช่ป่ะ แล้วก็แบบฮูเต๋าที่กด E เอาอ่ะ คือง่ายนะตัวไหนที่แบบกด E แล้วเราได้ damage อ่ะตัวนั้นอาจจะเล่นง่ายกว่า แต่ตัวที่กด Q แล้วได้ damage อ่ะจะเล่นยากกว่า เพราะว่าไอ้เวลาหมามันลอยไปลอยมาจะเติมพลังงานก็ยาก เล่น xiangling อย่างเงี้ยเล่น xiangling แบบแทบไม่เคยได้ burst ทันเลยอะแล้วแบบหอกก็หมุนไม่ค่อยโดนแล้วถ้าหอกหมดแล้วหมาไม่ตายก็โอ้โหต้องมานั่งรีใหม่ห้องหน้าไม่มีใช้อีก xiangling เหมือนโดน nerf อะเอาจริงรอบเนี้ยคือผมเลยไม่ค่อยแนะนำตี้ xiangling ทาทาเกียเล่นไม่ค่อยได้นะ แต่แต่ตี้เนี่ยเล่นได้นะคือไม่ได้บอกว่ามันอ่อนนะมันเก่งมากแต่ว่ามันแค่เล่นยากตี้เนี่ยผมว่าเคลียร์ได้อยู่นะคือ Abyss รอบนี้ก็เคลียร์ได้นะตี้นี้โคตรแรงนะ แต่ต้อง step ดีหน่อยแล้วไรเดนตัวเนี้ย ซี หนึ่ง ด้วยไม่ใช่ ซี สอง มันอาจจะเบาลงมานะ แต่เท่าที่เช็ค artifact ตัวอื่นเนี่ยคือเต็มหมดแล้วนะผมคิดว่าถ้า step การเล่นผ่านเนี่ยตี้นี้ผ่านได้แน่นอนคือเบนเน็ตมัน buff โหดมากมีดาบห้าดาว ก็เออมีอันนึงที่ผมเสนอให้ได้สำหรับสำหรับเบนเน็ต ไอ ดี นี้คือผมผมเสนอให้ลองเปลี่ยนดาบเป็นดาบที่บวก Energy Recharge อันไหนก็ได้ ผมเสนอว่าลองเปลี่ยนจากดาบนี้นะ ลองเปลี่ยนเป็นดาบนี้ดู คืออาจจะ buff ไม่แรงเท่าอันนี้นะแต่ buff ถี่กว่ากันแล้วเติมพลังงานง่ายกว่ามากผมผมเสนอนะลองเปลี่ยนดูแล้วลองดูว่าชอบอันไหนนะครับ ผมคิดว่าเฉพาะตี้แบบ คือเอาง่ายๆนะขนาดมีไรเดนอะเบนเน็ตที่ใช้ดาบนั้นอะยังเล่นง่ายกว่าผมผมมั่นใจมากว่าเบนเน็ต Energy Recharge ยิ่งเยอะยิ่งดีอันเนี้ยผมค่อนข้างมั่นใจเพราะผมแบบลองเล่น ไอ ดี ที่แบบเบนเน็ตถือดาบอะไรนะ ไอ ดี หนึ่งอะ ดาบอะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้วที่มัน Energy Recharge น้อยๆหน่อยอะผมเล่นไม่ออกเลยคือ burst เบนเน็ตมันมาไม่ทันแล้วมันมันทำรอบไม่ลงตัวอะไรเงี้ยนะครับประมาณนี้ประมาณนี้นะแบบบางทีไรเดนมาแล้วเบนเน็ตยังไม่มามันก็เสีย damage ไป แล้วก็อีกตี้หนึ่งเนี่ยอาจจะต้องลองดูระหว่างตี้นี้ กับตี้นี้ คืออย่างตี้เนี่ยมันก็ อืมหนิงกวงมัน คือผมว่าตี้เนี่ยมันมันผ่านได้แต่ว่าตี้เนี่ยอาจจะอาจจะติดตรงที่มันไม่ไม่ค่อยมีฮิลแล้วถ้าโดนหมาข่วนบ่อยๆเลือดจะหมดตี้เนี่ย อาจจะลองเปลี่ยนเป็นดีโอนาแต่ก็ไม่แน่ใจว่า damage พอไหมเพราะเท่าที่ผมลองเล่นตี้นี้มา damage ฮูเต๋าแบบงัดพอดีเป๊ะๆเลยแบบเวลาแทบไม่พออ่ะแต่แต่ผมเล่นไม่ค่อยเก่งนะเออ นั่นแหละ เอออาจจะเป็นตี้นี้ ตี้นี้ห้องล่างก็ไม่ได้ เออหรือตี้ยูล่าดีวะ ตี้ยูล่าก็เต็มไม่ใช่เหรอ ยูล่าไรเดน
What is the situation?
แล้วก็เบนเน็ต
Gonna be epic.
ตี้นี้ก็ลองเล่นได้ผมว่าตี้นี้น่าจะเล่นง่ายกว่ามันมีเป็นมีมีจงหลีอะ แล้วก็มีเบนเน็ตคอยฮิลตี้เนี่ยน่าจะเล่นได้ แต่ยากนะ Abyss รอบนี้ยากนะแต่ถามว่าตัว full ไหมตัวเต็มแล้วแหละแต่ว่าผมว่าตัวละคร ไอ ดี นี้ก็ค่อนข้างพอแล้วแหละอยู่ที่ step การเล่นและถ้าเกิด step การเล่นน่ะ ยังเล่นไปแล้วฝืนน่ะ ไม่ต้องไม่ต้องฝืนเยอะนะ Abyss มันแบบ คือผ่านได้ก็แค่แบบรู้สึกดีนิดหน่อยแต่มันไม่ได้ได้เพชรเยอะคุ้มอยู่แล้วผ่านเจ็ดดาวกับเก้าดาวก็เท่ากันนะถูกปะ ทีเนี้ยอันสุดท้ายนะทางเลือกสุดท้ายที่อยากจะแนะนำนะก็คือ อาจจะต้องลองแบบ หาดาบอายากะอะไรอย่างเงี้ย อันนี้อันนี้คือทางเลือกที่ใช้ใช้ตังค์นะ ผมบอกเลยว่าอายากะดาบดาบไอ้ม่วงอะแรงกว่าดาบนี้มั่นใจมากแรงกว่าแน่นอนนะครับ ก็น่าจะช่วยได้นะครับ ก็นั่นแหละประมาณนี้สำหรับ ไอ ดี นะ เออแล้วก็ลองเปลี่ยนสมุดโมนาด้วย ตีเนี่ยตีน้ำแข็งอะลองเปลี่ยนสมุดโมนานะครับ ลองใช้เป็น The Visit หรือไม่ก็ไอ้ Tilling Tail เนี่ยแล้วแต่ถนัดนะครับ ส่วนตัวผมใช้อันนี้ แต่บางคนก็ใช้อันนี้เหมือนกัน แล้วแต่ถนัด โมนาจะแรงขึ้นอีกนะครับ Shenhe เนี่ยตอนนี้ถือว่าอยู่ในจุดที่ดีละก็ก็ใช้เล่นต่อได้ อย่าลืมอัพ artifact ให้ให้ตันไปเลยนะครับ แต่ละชิ้นไม่ได้เรื่องมากอยู่แล้วตอนนี้ แล้วก็อัพอาวุธให้เต็มด้วยนะครับ แล้วก็ลองลงอบิสดูอีกทีก็ได้นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะสำหรับ ไอ ดี นี้นะครับ ก็พูดไปเยอะหลายอย่างเลยก็ <laughs> เล็กๆน้อยๆจับไปผสมกันแล้วกันนะฮะ ก็สุดท้ายนะครับอยากจะบอกตอนทิ้งท้ายรีวิว ไอ ดี ตอนนี้นะว่าเวลาผมรีวิว ไอ ดี อะไรเนี่ย ผมไม่ได้รีวิวมาจากว่าผมเก่งกว่ารู้เยอะกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะ ผมรีวิวแค่ว่าเออผมมานั่งดู ไอ ดี เพื่อนแล้วผมก็แบบเหมือนคิดอะไรก็พูดไปอ่ะแค่นั้นนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าที่พูดไปเนี่ยมันมันเอาไปใช้ไม่ได้หรือมันพูดไปแล้วมันไม่ถูกอะไรเงี้ยก็ก็ไม่เป็นไรแล้วก็คือบอกได้เอ้ยอันนี้อันนี้ไม่ถูกอะไรเงี้ยก็ก็คือบอกได้นะครับโอเค ก็แบบช่วยๆกันไปอะไรประมาณนี้นะครับ โอเคและนี่ก็คือการรีวิว ไอ ดี ของคุณไดโจบินะในตอนนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูมาจนจบถึงตอนนี้ ฝากกด subscribe ช่อง lakoi Play ด้วยนะครับ ห้ามลืมเลยนะฮะ และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย